รู้สึกดีใจมากที่แบบเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ได้มาดูหนังก่อนใครเงี้ยเล่นเกมเต็มที่เพื่อที่จะได้มาดูครับ
ก็รู้สึกก็ดีใจครับที่ได้มาชมหนังพิเศษรอบนี้ครับ
สนุกมากเกินเกินความคาดหมายมากที่ได้มาดู
สนุกกว่าที่คาดหวังเยอะมากเลย
สนุกมากเลยค่ะ เหมือนย้อนกลับไปในวัยเด็กเลยค่ะ
ดูแล้วรู้สึกเหมือนได้ย้อนวัยไป มัธยมอีกครั้งหนึ่งเนาะ
การผสมผสานระหว่างเอ่อการที่ใช้คนจริง ๆ กับการเล่าเรื่องที่เป็นแบบว่าตัวการ์ตูนอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันลงตัวอย่างนี้ล่ะ แล้วแบบแล้วแบบว่า part ที่เป็นในส่วนของการ์ตูนก็ไม่น่าเบื่อเลยอ่ะ
มันไม่ใช่แค่หนังภาพยนตร์ทั่วไปอะค่ะ มันมีอนิเมะ มันมีการ์ตูน คือเหมือนดูหนังเรื่องเดียวแล้วครบทุกรส
ชอบการ์ตูนนะครับพี่เออภาพภาพภาพสวยมาก แล้วก็แบบฉากตลกอะไรเงี้ยครับแบบแบบคือแบบลั่นโลงเลยพี่
ขำแบบคือตีตักตัวเองไปเรื่อยๆ แต่ตีตักไปตีตักมาแบบน้ำตาไหลอ่ะ ก็เลยแบบเฮ้ยมันครบทุกรสจริง
ๆ ชอบพี่เฟรม
เฟรม
ก็ชอบต่อครับเท่ทุก อิริยาบถจริงๆ
น้องแบงค์
แบงค์สิคะ
สุดดวงใจสุดทวินหาของพวกเรา
แบงค์ใครแบงค์ไงจะใครละจ้า
เออแบงค์ไง แบงค์ไงจะใครละจ้าเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวบอก
จริง ๆ มันได้มาก
ชอบน้องปันปันนะคะ รู้สึกว่าน้องเขาแสดงดีแบบเข้าถึงอารมณ์มากค่ะ
ชอบเมลีดนะ มันเหมือนเป็นตัวละครเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเด่นมากอะไรอย่างเงี้ย กับมันไม่ใช่แค่เมลีดอะมันมีทั้งทีมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สมราคากับภาพยนตร์ที่ จี ที เอช ได้ทำอะนะคะ
ควรมาดูมากเลยครับ เป็นหนังที่ดีครับ ก็ไม่ดูก็ถือว่าพลาดเลยครับ
อยากให้มาดูกันเยอะเพราะว่าหนังเรื่องนี้สนุกจริงๆ ดีจริงสำหรับปลายปีครับ
ก็ขอขอบคุณ จี ที เอช จี ที เอช On Air นะคะ แล้วก็โรงภาพยนตร์ เอสพลานาดที่จัดกิจกรรมดีๆ ให้เราได้มาดูหนังฟรีกันนะคะ ขอบคุณมากแล้วก็ เมไหนไฟแรงเฟ้ยต้องมาดูให้ได้ค่ะ
เมไหนไฟแรงเฟร่อ อะไรทำไม
ไฟแรงเฟร่อ
ไฟช็อตเหรอ
ช็อตมาก